Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมกราคมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์นั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเคในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอเปิดไพ่ในอดีตนะคะไล่เรียงไปปัจจุบันอนาคตแล้วก็สรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีสิงห์จะมีไพ่ดีไพ่เสียไพ่แนะนำอาจารย์ก็จะได้บอกตามรายละเอียดของตัวไพ่เลยนะคะพูดแบบตรงไปตรงมาเลยนะคะเข้าใจง่ายๆนะ ไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีสิงห์ค่ะ ห้าไม้มีเรื่องขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันกับคน รอบตัวนะเนี่ย7ถ้วย8ดาบ Knight of Cup แล้วก็ต่อมาด้วย7เหรียญนั่นเองนะคะไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีสิงห์ไพ่5ไม้คือความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างคนรอบตัวไม่ว่าจะเป็นแฟนคนรักหรือว่าญาติพี่น้องหรืออะไรก็แล้วแต่ความคิดเห็นหรือการ กระทำอะไรบางอย่างของคุณนั้นค่อนข้างที่จะขัดแย้งกันกับคนรอบข้างเสมอหรือคนรอบข้างนั้นไม่ค่อยที่จะเห็นด้วยกับการกระทำของคุณหรือความคิดของคุณนะคะมันจะย้อนแย้งกันนิดหนึ่งนะคะนี่แหละทำให้ชาวราศีสิงห์รู้สึกว่าเอ๊ะมีเรื่องแบบ ขัดหูขัดตานะคะทะเลาะเบาะแว้งกันกับคนรอบข้างคนรอบข้างไม่เข้าใจในการกระทำของคุณหรืออะไรประมาณนี้คุณก็จะเจอกรณีแบบนี้บ่อยๆในช่วงอดีตที่ผ่านมานั่นเองนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรมันเป็นไพ่ในอดีตไปแล้วนะของชาวราศีสิงห์นั่นเองนะคะ ต่อมาด้วยไพ่7ถ้วยนั่นเองสำหรับไพ่ใบนี้นะคะคุณเป็นคนที่มีความเพ้อฝันจินตนาการค่อนข้างสูงนะคะหรือมีความคิด108ไอเดียอยู่ในหัวนี่เยอะแยะเลยนะคะแต่นะคะบางทีก็ได้แต่คิดได้แต่ฝันแต่ไม่ กล้าที่จะลงมือทำหรือ คุณคิดว่ารอให้พร้อมกว่านี้ก่อนแล้วค่อยลงมือทำอะไรประมาณนี้จึงสูญเสียโอกาสหลายๆอย่างในชีวิตของคุณไปค่อนข้างเยอะนะคะถือว่าเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งให้กับชาวราศีสิงห์นะคะเวลาคิดปุ๊บมีไอเดียปุ๊บให้ลงมือทำไปเลยนะคะถ้ามันผิดพลาดมันก็ยังดีกว่าเราไม่ได้ลงมือทำเลยไม่ใช่เหรอนะคะนั่น ก็เป็นการเตือนสติให้กับชาวราศีสิงห์นะคะถ้ามีฝันแล้วก็ทำความฝันนั้นให้เป็นจริงเลยดีกว่านะคะบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับงานเบื้องหลังนะคะงานที่ไม่ได้มีตัวตนหรือเกี่ยวกับงานออนไลน์งานอะไรประมาณนี้นะนี่เป็นงานที่แบบไม่ได้แบบ เปิดเผยหรือว่าไม่ได้อยู่เบื้องหน้านะคะอาจจะอยู่เบื้องหลังอะไรประมาณนี้ก็เหมาะกับชาวราศีสิงห์เหมือนกันในช่วงอดีตที่ผ่านมานะ ต่อมาไพ่ใบนี้นะ8ดาบอาจารย์บอกเลยหวานอมขมกลืนกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะเป็นความรู้สึกของชาวราศีสิงห์เวลาที่มีความรักคุณมีเรื่องอึดอัดใจหรือมีเรื่องอะไรก็เก็บเอาไว้กับตัวเองดีกว่าพื้นที่หรือ safe zone ของชาวราศีสิงห์นั่นก็คือเก็บเอาไว้กับตัวเองมีอะไรกดดันหรืออะไรก็แล้วแต่หรือมีเรื่องไม่สบายใจโอ้ฉันเก็บไว้กับตัวเองดีกว่าพูดให้คนอื่นฟังแล้วกลัวเขาจะไม่สบายใจหรืออะไรประมาณนี้จึงเลือกที่จะเก็บเอาไว้กับตัวเองนะคะนะแล้วบางทีคุณชาวราศีสิงห์นะจำใจจำยอมทำอะไรบางอย่างก็ตามนะคะในชีวิตของคุณในอดีตที่ผ่านมาจำใจที่จะทำบางที จำใจที่จะทำสิ่งนี้ก็เพื่อว่าเป็นสิ่งที่แบบคนรักของคุณชอบหรือว่าคนรอบข้างของคุณชอบคนรอบข้างของคุณบอกว่าทำแบบนี้สิดีอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่ใจคุณก็ไม่อยากทำนะคะแต่ก็จำใจจำยอมที่จะทำเพื่อความสบายใจของทุกๆคนอันนี้ก็เคยทำมาแล้วทั้งนั้นนะนี่ก็คือตัวชาวราศีสิงห์ไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นนะคะบางทีความรักบางทีอาจจะไม่ได้เป็น safe zone ที่ดีให้กับชาวราศีสิงห์เวลามีความรักชาวราศีสิงห์มักที่จะกดดันตัวเองเสมอนะคะหรือบางทีจำใจจำยอมที่จะทำบางอย่างเพื่อคนที่คุณรักแต่สิ่งนั้นอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่คุณนั้นอยากทำก็ได้นี่ นะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ Knight of Cup นะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับการที่ผู้คนเข้ามาในชีวิตของคุณหรือมีคนเข้ามาจีบคุณนะคะเขาเป็นคนบุคลิกดีนะมาจากต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนหรือต่างจังหวัดเลยก็ได้นะสำหรับคนคนนี้นะเขาเป็น เขามีความรักนะคะเป็นพื้นฐานที่มอบให้กับคุณเป็นความรู้สึกดีๆที่มอบให้กับชาวราศีสิงห์ด้วยนั่นเองนะคะนะไม่ใช่แบบคนเข้ามาแบบปึ๊บปับจีบเลยหรือว่าสารภาพรักเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะทำนองเขาประมาณว่าก็รู้สึกดีๆก็ค่อยๆสนิทสนมกันเรื่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆเป็นความรักที่ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนั่นเองนะแต่เป็นคนทางไกลหรือบางคนอาจจะเคยคบหาดูใจกับคนทางไกลต่างถิ่นต่างที่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้นะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะคือเขามีความรู้สึกดีๆนะคะมอบให้กับคุณหรือว่าเข้ามาจีบคุณหรือทำความรู้จักกับคุณหรือเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่7เหรียญ อาจารย์บอกเลยในเรื่องของการเงินชาวราศีสิงห์นั้นพยายามที่จะเซฟหรือพยายามที่จะเก็บเงินนะคะให้ได้มากที่สุดสิ่งไหนไม่จำเป็นชาวราศีสิงห์จะไม่ใช้เลยนะในอดีตจะเป็นแบบนี้และคุณอยากจะนำเงินนั้นไปต่อยอดลงทุนให้มันงอกเงยให้มันมีผลกำไรมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะนี่คือสิ่งที่แบบชาวราศีสิงห์ชอบหรือชาวราศีสิงห์สนใจในการลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของความรักอาจารย์รู้สึกว่าการที่คุณจะคบกับใครหรือใครจะเข้ามาในชีวิตของคุณนั้นคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะถี่ถ้วนละเอียดนะคะหรือพิจารณาคนเป็นคนๆไป ถ้าใช่ก็คือใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ก็ค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่อยากจะใช้เวลาในการศึกษาดูใจคนนะคะคุณเป็นคนที่ระมัดระวังในเรื่องของความรักพอสมควรนะอันนี้คือตัวชาวราศีสิงห์ในช่วงอดีตที่ผ่านมาก็ถือว่าดีนะระวังในเรื่องของความรักนะคะเพราะว่าบางทีคนเราก็ใช่ว่าจะจริงใจทุกคนนะคะที่เข้ามาในชีวิตนั่นเองนะระวังตัวไว้ก็ดีนะโอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตของชาวราศีสิงห์ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมแล้วก็มีชาวธาตุน้ำแล้วก็อาจจะมีธาตุดินเข้ามาด้วยเล็กๆน้อยๆนะคะไม่ค่อยเยอะแต่จะเยอะหน่อยอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลมนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีสิงห์ค่ะ ไพ่ปัจจุบัน ใบแรกของ ชาว ราศีสิงห์ The Hierophant เจ็ดไม้ Wheel of Fortune Queen of Cups และก็ต่อมาด้วย The Magician กลับหัวนิดนึงนะโอเค สำหรับไพ่ใบแรกนะคะในปัจจุบันของชาวราศีสิงห์นั้นไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีพฤษภนะมีชาวราศีสิงห์ที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีพฤษภอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะในกรณีนี้คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะหรือเป็นคนที่มีเหตุผลมีแบบแผนในการใช้ชีวิตนะคะไม่ได้ใช้ชีวิตระเหยลอยชายไปวันๆนะคะคือมีแบบแผนมีการวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าและเป็นคนที่มีเหตุผลเวลาทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกันควรที่จะใช้เหตุผลในการพูดคุยกันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะคะและเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถด้วยก็ได้นะอาจจะเป็น ระดับการศึกษานะ ไม่ต่ำกว่าปริญญาตรี นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกด็อกเตอร์ได้เลยนะสำหรับไพ่ใบนี้สุดยอดและก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองชาวราศีสิงห์อยู่ในช่วงปัจจุบันนะคะบางคนอาจจะชอบไปขอพรบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ใครบนอะไรไว้ก็อย่าลืมไปแก้บนด้วยก็แล้วกันนะคะถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนั่นเองท่านมาทวงถามว่าอย่าลืมไปแก้บนนะถ้าเกิดว่าท่านให้ผลให้ สำลิดผลในสิ่งที่คุณไปขอพรบนบานไว้แล้วนั่นเองนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่เจ็ดไม้ ใบนี้นะคะอาจารย์รู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะใช้ความอดทนนะความเข้มแข็งขยันอดทนมุ่งมานะอุตสาหะในการที่จะทำงานทำการเลี้ยงชีพตัวเองนะคุณต้องทำด้วยตนเองนะไม่ใช่ว่าคนอื่นมาทำให้คุณคุณถึงจะเด่นดังถึงจะร่ำรวยคุณต้องเป็นคนที่ลงมือทำด้วยตนเองคุณถึงจะได้นะยิ่งทำมากก็ยิ่งได้มากยิ่งไม่ทำเลยก็ไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้นะคะค่อนข้างที่จะพึ่งพาตัวเองนะด้วยลำแข้งของตัวเองเลยในเรื่องของความรักรู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นรู้สึกระแวงระวังในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้บางทีอาจจะคิดมากคิดไปเองคิดไปก่อนอะไรประมาณนี้ทั้งๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นหรือมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความระมัดระวังตัวนะคะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าในอดีตนั้นเคยเจ็บช้ำหรือคนรักเก่าอาจจะเคยทำให้มีบาดแผลนะคะที่แบบเขาเคยนอกใจคุณหรือเขาไม่สามารถที่จะทำให้แบบคุณไว้วางใจได้นะจนมาถึงแฟนคนปัจจุบันจึงยังรู้สึกระแวงระวังเขาอยู่อะไรประมาณนี้ไม่สามารถที่จะไว้ใจใครได้ 100% นะอารมณ์ฟีลลิ่งประมาณนี้ก็ยังมีอยู่นั่นเองนะคะนะ และบางกรณีของชาวราศีสิงห์ที่เป็นสามีภรรยามีลูกเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่นะคะอาจารย์รู้สึกว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะประคับประคองหรือพยายามที่จะรักษาสถานภาพทางครอบครัวเอาไว้อยู่ถ้ายังเป็นสามีภรรยากันคุณก็ยังจะกอดทะเบียนสมรสเอาไว้อยู่เพื่อที่จะรักษาสถานภาพของครอบครัวเอาไว้อยู่ให้ลูกนั้นยังมีพ่อให้ลูกนั้นยังมีแม่อยู่อะไรก็แล้วแต่นะคะนี่ก็คือความอดทนอย่างหนึ่งต่อมาก็คือ Wheel of Fortune สำหรับไพ่ใบนี้ถ้าชาวราศีสิงห์ในอดีตที่ผ่านมา เจ็บป่วยออดออดแอดแอดนะคะจะดีขึ้นนะคะสุขภาพจะดีขึ้นนะคะหรือคุณจะหันมาดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นใส่ใจตัวเองมากยิ่งขึ้นในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยนั่นเองนั่นก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีให้กับชาวราศีสิงห์นะคะและไพ่ใบนี้เป็นกงล้อแห่งโชคชะตากงล้อแห่งโชคลาภด้วยนะคะมีความโชคดีโชคเข้าข้างชาวราศีสิงห์นะในปัจจุบันนี้คุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ โชคมักจะเข้าข้างคุณนะเหมือนกับ ที่เขาบอกนะคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อะไรประมาณนี้นะคะถ้าคุณทำดี ทำกรรมดีหรืออะไรก็แล้วแต่คุณไม่ต้องกลัวเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำอยู่แล้วนะคะและคุณจะได้ความโชคดีนั้นจะเข้าข้างคุณตลอดเลยนะคะโดยเฉพาะในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยนะคะและอาจารย์บอกเลยว่าใครเคยทำสิ่งที่ไม่ดีหรือทำกรรมชั่วหรืออะไรกับชาวราศีสิงห์นะเขาก็จะแพ้ภัยตัวเองนะคุณไม่ต้องไปตามจองล้างจองผลาญตามแช่งเขานะเขาจะได้รับผลกรรมนั้นของเขาเองศัตรูก็จะแพ้ภัยของเขาเองนั่นเองนะคะโอเคต่อมาก็จะเป็นไพ่ Queen of Cup ผู้หญิงชาวราศีสิงห์สำหรับในช่วงปัจจุบันนี้นะคะถึงแม้ว่าในห้วงของความรักคุณหรือมีความรักอยู่ก็ตามคุณก็ยังรู้สึกกังวลสับสนกังวลใจนะคะ มันรู้สึกแบบนี้โดยอัตโนมัติอาจจะด้วยฟีลลิ่งของความรู้สึกของคนอารมณ์อ่อนไหวด้วยหรือเปล่าอันนี้คือผู้หญิงชาวราศีสิงห์นะแต่ถ้าถามว่าคุณรักเขาไหมความรักเป็นยังไงก็ดี happy นะก็รักเขานะอะไรประมาณนี้นะแต่ก็อดรู้สึกระแวงระวังสับสนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่รักทั้งรักทั้ง ห่วงใยทั้งสับสนทั้งอะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็ยังอยู่ในตรงนี้อยู่ฉันก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะอะไรประมาณนี้อารมณ์ฟีลลิ่งประมาณในเรื่องของงานบ้านงานเรือนแม่ศรีเรือนอะไรทำกับข้าวอะไรเงี้ยชาวราศีสิงห์ผู้หญิงก็ทำได้ดีนะได้ดีเลยล่ะนะคะ ผู้ชายชาวราศีสิงห์สำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์บอกเลยว่าคุณนั้นจะได้มีโอกาสได้คบหาดูใจนะคะหรือกำลังคบอยู่นะคะเขาอาจจะเป็นฐานะแฟนหรืออาจจะฐานะภรรยาของคุณแล้วก็ได้นะเขามีความเขาเรียกรับผิดชอบในการทำงานในแบบของอาจจะเป็นแม่ศรีเรือนทำอาหารทำกับข้าวมีฝีมือหรืออะไรก็แล้วแต่ดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านเป็นอย่างดีแล้วเขาเป็นคนที่เหมือนเป็นช้างเท้าหลังให้กับคุณได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะแล้วผู้ชายชาวราศีสิงห์ก็จะได้แสดง power หรือได้แสดงความเป็นหัวหน้าครอบครัวอย่างเต็มที่เลยนั่นเองนะแต่บางทีเธออาจจะมีอารมณ์มุมมองที่แบบอารมณ์อ่อนไหวเซนซิทีฟนิดนึงบางทีคุณควรที่จะทนุถนอมแล้วก็เอาอกเอาใจใส่ความรู้สึกของเธอด้วยก็แล้วกันนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Magician ในปัจจุบันของชาวราศีสิงห์ใบนี้นะคะบอกเลยว่าชาวราศีสิงห์นั้นเป็นเจ้าแม่เจ้าพ่อดูดวงเลยนะชอบดูดวงนะหมอดูไหนดีหมอดูไหนแม่นๆนะจะชอบเข้าไปดูนะอะไรประมาณนี้เหมือนกับชาวราศีสิงห์ที่มาดูคลิปของอาจารย์อยู่ตอนนี้นั่นเองนะคะคือชอบดูไม่ว่าจะในศาสตร์ของตัวเลขในศาสตร์ของดวงดาวหรือศาสตร์ของไพ่ยิปซีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะชาวราศีสิงห์ให้ความสนใจมากๆในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยนั่นเองนะคะและคุณเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ Sixth Sense ค่อนข้างแม่นยำมากๆนะคะโดยเฉพาะปัจจุบันนี้นะอย่าให้คุณนั้นมี Sixth Sense หรือลางสังหรณ์เอ๊ะ แฟนเราดูแปลกๆไปนะดูเปลี่ยนไปดูอย่างนั้นอย่างนี้ดูมีพิรุธนั่นนี่อย่าให้รู้สึกแบบนี้นะมันมี Sixth Sense ที่ค่อนข้างที่จะถูกเนี่ยเยอะ80% ได้เลยนะคะนี่ก็คือ Sixth Sense แม่นยำนั่นเองนะคะบางคนนะอยากจะศึกษาจริงจังเกี่ยวกับศาสตร์โหราศาสตร์การดูดวงแบบอยากจะเป็นหมอดูไปเองเลยก็ได้อะไรประมาณนี้เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่เกี่ยวกับหมอดูด้วยนั่นเองนะคะ โอเคนี่ก็เป็นไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีสิงห์ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีพฤษภชาวราศีธาตุไฟ ราศีธาตุน้ำนะคะมีราศีธาตุดินแล้วก็ธาตุลมเข้ามาด้วยนิดๆนะคะไม่เยอะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ก็คือในเดือนมกราคมนี้ของชาวราศีสิงห์นั่นเองนะคะ ไพ่ในเดือนมกราคมของชาวราศีสิงห์ใบแรกค่ะ1ไม้ The Chariot King of Cups The Emperor แล้วก็ The Sun ว้าวว้าวว้าวชาวราศีสิงห์นะบอกเลยในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะได้ไพ่ Major Arcana ทั้ง5ใบเลยหรือว่าไพ่ใหญ่ๆนั่นเองนะคะเป็นไปได้ยากมากๆที่จะจับได้ไพ่ใหญ่ๆทั้ง5ใบพร้อมกันแบบนี้แล้วก็เป็นไพ่ที่ในอนาคตที่จะถึงนี้ของชาวราศีสิงห์ด้วยนะมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกเลย Eight of Wands นะการจะมี อะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของชาวราศีสิงห์อาจจะมีโอกาสใหม่ๆหรือคนที่จะมอบโอกาสใหม่ๆประสบการณ์ในชีวิตใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของชาวราศีสิงห์อาจจะเป็นในเรื่องของการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้ก็อาจารย์บอกเลยว่าถ้ามีโอกาสในเรื่องของการทำงานหรือมีประสบการณ์อะไรใหม่ๆขอให้คุณนั้นรีบคว้าโอกาสนี้ไว้ดีกว่านะคะเพราะว่าโอกาสนั้นไม่ได้มีเข้ามาเรื่อยๆในชีวิตนะคะนะบอกไว้เลยนะคะแล้วคุณได้ เหมือนเปิดโลกกว้างให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นนะแต่ก่อนคุณอาจจะไม่กล้าออกจาก safe zone หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ในช่วงเดือนมกราคมนี้จะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆให้คุณได้เปิดโลกกว้างเปิดประสบการณ์ในการทำงานเปิดประสบการณ์ในเรื่องของความรักหรือบางทีคุณอาจจะได้เจอกับคนที่เป็นประสบการณ์ใหม่ๆในเรื่องของความรักของคุณด้วยซ้ำไปนะคะเขาเป็นคนที่แบบบางทีไม่เคยเจอเลยความรักแบบนี้คนแบบนี้เข้ามาในชีวิตอะไรเงี้ยนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Chariot เป็นไพ่ประจำราศีกรกฎนะมีชาวราศีสิงห์ที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกรกฎอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์บอกเลยอารมณ์ของชาวราศีสิงห์นั้นค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงนะคะอาจจะเวลาดีดีก็ดีใจหายเวลาร้ายก็ร้ายน่าดูอันนี้ต้องดูอารมณ์ของคุณด้วยนะคะระงับแล้วก็รู้เท่าทันว่าอารมณ์ของตัวเองตอนนี้เป็นยังไงนะ down หรือ up หรือว่าสวิงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะนะอย่าให้เป็นถึงขั้นไบโพล่าเลยนะคะ โอเคแล้วไพ่ใบนี้นะคะยังบอกถึงการเดินทางการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติต่างภาษาหรืออาจจะมีโอกาสว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะได้เดินทางไกลนะ ไกลในที่นี้อาจจะไกลถึงต่างประเทศเลยก็ได้นะคะนะหรือตรงกันข้ามเขาจะได้มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยียนคุณที่ประเทศของคุณก็ได้ที่เป็นชาวต่างชาตินี้บางคนอาจจะกำลังคุย กำลังจะติดต่อสื่อสารหรือคุยนะคะกับคนที่เป็นชาวต่างชาติอยู่นะคะก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอกันคุณจะได้เดินทางไปหรือเขาจะได้เดินทางมาก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้มีการเดินทางนั่นแค่นั่นเองเนาะโอเค King of Cup ผู้หญิงชาวราศีสิงห์ไพ่ใบนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าคุณนั้นจะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณนะคะแล้วผู้ชายคนนี้นะเขาก็จะมีความรัก ความอบอุ่นนะคะมอบให้กับคุณดูเป็นผู้ชายอบอุ่นนะคนคนนี้นะคุณจะรู้สึกแล้วก็สัมผัสได้เองถึงความเอาอกเอาใจถึงผู้ความแบบ ดูเป็นผู้ชายอบอุ่นจริงๆบุคลิกของเขานะอาจารย์จากที่อาจารย์เห็นภาพนะแล้วคุณจะรู้สึกได้เองว่าเขามีความรักความรู้สึกดีๆให้กับคุณเป็นพื้นฐานเลยแล้วแถมมาได้ไพ่ถ้วยอีกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงอ่ะ ผู้ชายอย่างเงี้ยหายากนะคะแล้วก็เขาเป็นคนที่มีฝีมือในการทำอาหารด้วยนะชอบทำอาหารหรือให้ความสำคัญกับในเรื่องของการกิน การทำอาหารอะไรประมาณนี้นะคะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีสิงห์ไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้เช่นเดียวกันเวลาที่คุณมีความรักผู้ชายชาวราศีสิงห์มักที่จะอยากคบหาดูใจกับผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าตัวเองรู้สูงน้อยกว่าตัวเองนั่นเองนะคะคุณจะชอบนะคะแล้วคุณจะรู้สึกถึงความมี power ถึงความเป็น leader ความเป็นหัวหน้าหรืออะไรประมาณนี้นะผู้ชายชาวราศีสิงห์จะชอบแล้วเวลามีความรักคุณก็จะดูเป็นผู้ชายอบอุ่น gentle นุ่มนวลขึ้นมาทันทีจากบุคลิกแต่ก่อนอาจจะอยู่กับเพื่อนเฮฮาสังสรรค์หรืออะไรก็แล้วแต่แต่เวลามีความรักอยู่กับ moment กับคนรักคุณจะเปลี่ยนเป็นผู้ชายอบอุ่น gentle เอาดูแลเอาใจใส่แฟนเป็นอย่างดีนะคะนะจากที่เป็นเสืออาจจะกลายเป็นแมวไปเลยอะไรประมาณนี้เป็นการเปรียบเทียบนั่นเองเนาะต่อมา The Emperor เป็นไพ่ประจำราศีเมษมีชาวราศีสิงห์ที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมษอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะในกรณีนี้ผู้หญิงชาวราศีสิงห์นะคะมีโอกาสเป็นไปได้สูง 70% ที่จะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรมด้วยนั่นเองนะคะเขามีความเป็นผู้ใหญ่นะแล้วแถมอายุอาจจะมากกว่าคุณด้วยนะคะแล้วมีความเอาอกเอาใจใส่คุณบางทีเขาอยากจะแนะนำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้กับคุณคุณอย่าไปตีความหมายว่าเขาจู้จี้จุกจิกหรือว่าวุ่นวายกับชีวิตคุณเลยนะคะขอให้มองไปในข้อดีของเขาเขาชอบแนะนำเขาชอบที่จะอยากให้คุณอยากได้อันนั้นนี่เสียเนี้ยนะคะบางทีคุณอาจจะตีความหมายว่าเขาเป็นคนจู้จี้จุกจิกหรือเปล่านะคะ นะอันนี้และร้อยละ เปอร์เซ็นต์ที่เหลือเป็นไปได้สูงว่าเป็นชาติเดียวกันนะแต่เขามีหน้าที่การงานที่มีอำนาจหน้าที่ค่อนข้างดีอาจจะเป็นทหารตำรวจนะคะข้าราชการหรือนักการเมืองไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะอาชีพที่แบบค่อนข้างที่จะมีความน่าเกรงขามนะเขาจะเหมาะแบบนั้นนะคะแล้วเขาเป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็จนเขามีทุกวันนี้ได้ก็ด้วยตัวของเขาเองนะคะเขาจึงเป็นคนที่ดูน่าเกรงขามนะคะ ผู้ชายชาวราศีสิงห์สำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์บอกเลยว่า คุณชอบเป็นผู้ชายมาดนิ่งนะคะแล้วก็มีความเคร่งขรึมอยู่ในตัวเองนะชอบที่จะ อยากเห็นตัวเองนั้นเป็น leader บางทีก็อาจจะ คำพูดบางทีก็อาจจะแฝงไปด้วยคำสั่งก็ได้อะไรเงี้ยเวลาพูดกับแฟนหรือว่าคนรักหรืออะไรประมาณนี้นะผู้ชายชาวราศีสิงห์จะ feeling อารมณ์ประมาณนั้นไปนะคะด้วยความอาจจะติดนิสัยของชาวราศีสิงห์เป็น ราศีของผู้นำเองด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะผู้ชายชาวราศีสิงห์จึงอยากจะมี power จึงอยากจะ ควบคุมเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยแถมเป็นคนที่หวงแฟนมากๆด้วยนะ ไม่อยากให้แฟนแต่งตัวแบบนั้นโป๊เกินไปหรือแฟนไป ใกล้กับคนนั้นคนนี้มากเกินไปอะไรเงี้ยอาจจะห่วงแฟนด้วยนะ ต่อมา เป็นไพ่ใบสุดท้ายในช่วงเดือนมกราคมของชาวราศีสิงห์คือไพ่เดอะซันโอ้ แล้วเป็นไพ่ประจำแบบราศีสิงห์เองด้วยนะ The Sun นะคะ ยิ่งเสริมความสว่างไสวยิ่งเสริมความเขาเรียกว่าอะไรความมีชื่อเสียงให้กับชาวราศีสิงห์คนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วในช่วงเดือนมกราคมนี้ชาวราศีสิงห์นั้นจะยิ่งมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมหรือผลงานของคุณจะเป็นที่ยอมรับของผู้คนมากขึ้นกว่าเดิมนะบางคนอาจจะทำเกี่ยวกับออนไลน์มีเพจแฟนเพจหรือว่ามีYouTube เป็นยูทูบเบอร์หรือ TikToker อยู่ในช่วงนี้ผลงานของคุณจะเริ่มอยู่ในสายตาของผู้คนหรือผู้คนจะจับจ้องที่ตัวคุณแล้วอาจจะมีชื่อเสียงเกิดขึ้นและประสบความสำเร็จได้ง่ายๆเลยนะสำหรับไพ่เดอะซันนะโอ้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากสว่างไสวเลยนะคะหรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเป็นตัวชาวราศีสิงห์เองหรือคู่รักของชาวราศีสิงห์เองที่เป็นฝ่ายที่มีชื่อเสียงหรือกำลังจะมีชื่อเสียงดังปุ้งป้างเกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนเลยก็ว่าได้นะคะว้าวเป็นไพ่ที่ดีนะ แล้วก็เวลาที่มีความรักนะในช่วงเดือนมกราคมนี้ชาวราศีสิงห์นะจะสดใสเป็นพิเศษนะคะเหมือนเขาเข้ามาเป็นแสงอาทิตย์ให้กับคุณแล้วทำให้คุณมีชีวิตชีวามากกว่าเดิมจากแต่ก่อนคุณอาจจะ ไม่อะไรมากมายตอนที่ยังไม่มีแฟนนะแต่ว่ามีแฟนเหมือนเขามาส่องแสงสว่างอะไรให้กับคุณแล้วทำให้ชีวิตคุณมีชีวิตชีวามากกว่าเดิมในช่วงเดือนมกราคมนี้นั่นเองนะคะโอ้เป็นไพ่ที่ดีนะโอเคในช่วงเดือนมกราคมส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุไฟ ราศีกรกฎราศีเมษนะคะราศีธาตุน้ำด้วยนะคะ ต่อมาอาจารย์จะขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีสิงห์ค่ะ ไพ่ใบแรกนะ8ไม้ The World ว้าว และก็ต่อมาด้วย The Hangman นะคะสำหรับไพ่สรุปใบแรกคือไพ่8ไม้ที่บอกให้รู้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะกระทันหันด้วยก็แล้วกันบางทีอาจจะมีการย้ายสายงานขยับขยายกิจการให้มันเยอะให้มันใหญ่มากกว่าเดิมอะไรประมาณนี้ก็ได้นะเพราะว่าไพ่ไม้เกี่ยวกับการงานหรือการแบบ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะแล้วในเรื่องความรักอาจารย์รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกระทันหันเช่นเดียวกันบางทีอาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นบางทีแฟนจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์คุณแบบกระทันหันโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวอะไรประมาณนี้หรือตัวคุณเองชอบเซอร์ไพรส์แฟนก็ได้หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะคะนะก็ เตรียมตัวเตรียมใจรับมือกับทุกการเซอร์ไพรส์ก็แล้วกันนะต่อมาเป็นไพ่ The World ใบนี้นะเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากไปต่างประเทศหรืออยากไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศหรือกำลังจะไปสอบสัมภาษณ์หรือกำลังจะไปขอวีซ่าที่จะเดินทางไปต่างประเทศนี่เหมาะมากๆถ้าจับได้ไพ่ใบนี้คุณได้ไป 100% แล้วคุณก็จะสอบสัมภาษณ์ผ่าน 100% เลยนะคะอาจารย์บอกเลยนะคือความหวังของคุณตอนนี้ ที่คุณทำได้ก็คือเตรียมตัวนะเตรียมกระเป๋าเลยนะคะแล้วคุณอาจจะมีโอกาสไปเยี่ยมเยียนแฟนหรือคนรักสามีภรรยาที่อยู่ต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศนะคะหรืออาจจะย้ายไปอยู่กับเขาที่ต่างประเทศเลยก็ได้นะคะในกรณีนี้นะคะไปได้ทั่วโลกเลยนะหรือใครกำลังฟังอาจารย์อยู่ชาวราศีสิงห์ตอนนี้อยู่ต่างประเทศแล้วก็คอมเมนต์บอกอาจารย์ได้เลยนะก็ขอให้คุณมีความสุขนะเพราะว่าไพ่ The World นี่คุณไปอยู่ได้ทั่วโลกเลยนะก็ดีใจด้วยนะและ อีกกรณีหนึ่งนะคะถ้าคุณไม่ย้ายไปต่างประเทศหรือเขาอาจจะมีโอกาสย้ายมาอยู่ที่ประเทศของคุณก็ได้นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะคะนะต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Hangman ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกนิดนึงสำหรับคนที่มีครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้วค่อนข้างมีภาระหนี้สินที่จะต้องใช้ร่วมกันนะคะมีภาระผูกพันกันนะ บางคนนะคะอาจจะ มีโอกาสได้คบหาดูใจกับคนที่มีตำหนิหรืออาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะหรืออาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรประมาณนี้แล้วก็มาเริ่มต้นความรักหรือเป็นการคบหาดูใจกันอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีตำหนินั่นเองนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของอาการท้องผูกท้องอืดเรื้อรังด้วยในช่วงนี้ถ้าเป็นผู้หญิงก็ เป็นโรคของผู้หญิงภายในนะคะในเรื่องของอวัยวะภายในของผู้หญิงบางทีอาจจะปวดท้อง เป็นประจำเดือนปวดท้องมากอะไรเงี้ยก็อย่าลืมไปตรวจด้วยมีโอกาสที่จะเป็นซีสต์เป็นช็อกโกแลตซีสต์หรือเนื้องอกได้นะคะอย่าปล่อยปละละเลยในเรื่องของความรู้สึกแบบนี้นะดูแลตัวเองด้วยก็แล้วกันนะคะมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะเกี่ยวกับระบบภายในของผู้หญิงนั่นเองนะคะโอเคนี่ก็เป็นไพ่ของชาวราศีสิงห์นะส่วนมาก ก็จะมีทั้งดีทั้งเสียอาจารย์ก็แนะนำไปหมดแล้วแหละนะคะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ